ทำมาทุกอย่างนี่คือมันไม่มีขอาเขียยือหมือเลยเหอทุกอย่างหมือไม่แบบไม่มีขวาเพรียดนะไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไมไปแบบไม่มีขอบเพรียโลกเออจะดับล้างไปแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเอง หลายๆก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปได้กันเลยลูกมันจะได้ไม่ไปอยู่แค่อะไรแค่ลายลูกายอยู่ตรงแค่แค่ลายลูกาอยู่ตรงแค่แค่ลายลูกชายอยู่ตรงแค่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปได้กันเลยคล้ยุ้ทุ่ไม่ได้คลายพิงคลายคลายเึ็นคลายช่วยหลุดช่วยไดีกัน อย่าไปนิ่งคลองนิ่งอย่าไปเฉยคลองเฉยสมัยกอบทานอยู่ในกลานิ่งคลองนิ่งแค่เฉคลองเฉยมันก็แค่ผมก็เป็นพุ่มสิ่งที่มันไม่มีผักเพริมันไม่ใช่แค่นิ่งนิ่งแค่นิ่งมันไม่ใช่เฉยแค่เฉยโลกทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งบอกติงตัวทิ้งเองบบออกก สลาไม่ใช่ตัวสลัดเองฝีกับลางฝีสลมันทั้งสลัทั้งไม่สลัรกับีกับกก็ไปด้วยกันจะได้ช่วยกันไปทีลีากมทีดไปด้วยลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ทำ่างั้นลูกมองอะไรไปไปนิ่งๆอยู่ยิเฉยอยู่เนี่ยมันไปะกด มันเป็นสะกดไว้ไงมันสะกดมันไม่ได้คลายชื่อหรือช่วยแต่มันจะสะกดดูนิ่นี่ดูดูนี่งนี่ดูมันสะกดจิตสะกดไม่สะกดอยู่มันล็อกอยู่ไงมันไม่ได้คลายชื่อหรือช่วยแล้วก็ต้องดมเหล็กไปด้วยน้าหาตัด็ร <Rena ult> <ốc Ash our> ู้ดําเหล็กไปด้วยเนี่ย ไม่มันทั้งไม้ทั้งไม่ไม่ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเงี้ยเออมันจะได้คลายช่วยดุช่วยดอกบัวบานทิ้งบานเออบานหลุดจากบานหนึ่งบานพก็จะบานบานหนึ่งดอกบัวบานทิ้งบานเยอะเงี้ยอย่างนั้นโอเคทิ้งกับทิ้งตัวทิ้งเองไป็นยังไง เอก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันจนมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันดําลีไปมันเป็นเนื้อหาที่ตัดสลุกไปในดําลีนั่นแหละดําลีที่มันตัดสลุกกันในดัมลีเองนั่นเองมันไม่ได้อ้อมไปไหนลูกแล้วก็มอที ไปด้ี้ทุกอย่างไปนด้เง